เรามีไฟฉายวิเศษดูนะ
รถเข็นทำไมมันเล็กจังอะ
มันเป็นได้ไงเนี่ย
คุณพระทำไมเหลืออันแค่นี้
เฮ้ยนี่อะไรอะครับแม่
ก็ไฟฉายธรรมดาลูก
อยากเอาอะครับ มันไม่ธรรมดาครับเป็นไฟฉายวิเศษ
มันก็ไฟฉายธรรมดาลูกมันจะวิเศษอะไรเราดูสิเนี่ย
อ๋อถ่านมันหมดครับถ้าใส่ถ่านแล้วมันจะมีพลังครับ เอาอะครับแต่ก็อยากได้ครับขอนะครับขอนะครับอยากได้จริงๆนะครับ
เท่าไหร่คะ
200 บาทครับ
200 บาทแพงอะลูก
แต่ก็อยากเอาจริงๆอะครับ
ลดได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
มันจะมีพลังจริงเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยลูกอันนี้นะคะ
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับพิเศษ
ไป
เอาของใส่กระเป๋าไปโรงเรียนดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราลองใส่ถ่านดีกว่า เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ยทำไมใหญ่ขึ้นอ่ะ เฮ้ยนี่เป็นไฟฉายวิเศษจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเอาไปโรงเรียนดีกว่า เดี๋ยวอวดจิโอ จิโอเรามีอะไรตะอวด
อะไรอ่ะ
เรามีไฟฉายวิเศษ
ดาก้าเป็นไรมากปะเนี่ย
จิโอจริงๆมันเป็นไฟฉายขยายส่วน
ดาก้าเป็นไรมากปะเนี่ยติงตองปะ
ไม่เชื่อตามมา สวัสดีครับคุณครูขอยืมรถเข็นหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวจีโอถือนะ โอเคจีโอดูนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำตรงนี้ไม่ได้ต้องทำตรงนั้นถ้าทำตรงนี้อ่ะทับเราแน่ โอเค ดูนะ
เฮ้ยดาก้าเจ๋งอ่ะ
เห็นไหมจีโอบอกแล้ว
เฮ้ยดาก้าแกล้งครูกันดีกว่าขอยืมไฟฉายหน่อยสิ เอาแล้วนะ1 2 1
คุณพระใหญ่จังเลยอ่ะ
เฮ้ยดาก้ายิง
Get it! Get it! Get it! Come on!
หอมมากเลยอะไปหาที่นั่งกินดีกว่า
เฮ้ย อับดุลแบ่งมั่งสิ
ให้แช่อับดุลกำลังหิวเลยขอกินหน่อยดิ
ไม่ได้ เดี๋ยวเรากินไม่อิ่มมันมีน้อย
ไม่เป็นไรจีโอ
เอ้ย มาได้ไงวะเนี่ย
เอามากินเลยอับดุลมีเยอะแล้วมานั่งเลยมา
เฮ้ย ไปซื้อที่ไหนมา ทำไมใหญ่จัง ใช่น่าดิไม่เคยเห็นเลย แต่มันหมดแล้วนะไม่มีให้กินหรอก
ไม่เป็นไรตอนเที่ยงมากินเบอร์เกอร์กับเราก็ได้
ให้กินทุกคนเลยเหรอ
เออมาเถอะน่า
ไหนจีโอไม่เห็นมาเลย หิวอะเนี่ย
สงสัยโม้อีกแล้วมั้ง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห รอตั้งนาน ฮะ มีแค่นี้เนี่ยนะ เรียกมาตั้ง 4-5 คน
เอออย่าพูดมากนะรอดูกันแล้วกัน แล้วก็ขอไฟฉายหน่อย
หึ
เป็นไงพอกินไหมล่ะ
เนี่ยกินได้หลายวันเลย
กินดิรออะไรอ่ะ โดน นี่ดาก้าเล่นกัน
โอเค เฮ้ย ตรงนี้ดีกว่า
วันนี้ใครดื้อโดนแน่
เฮ้ยทุกคนดูครูดิกลายเป็นยักษ์เลยอ่ะ
อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าตัวใหญ่ขึ้นเอ๊ะหรือว่าโรงเรียนเล็กลง ไม่ใช่นี่มันตัวใหญ่ขึ้นน่ะ
เฮ้ยวันนี้เราไม่ต้องเรียนแล้ว
นักเรียนอย่ามัวแต่หัวเราะมาช่วยครูด้วยช่วยครูก่อนเร็ว
ไม่ช่วย
อ้าวดาก้ามานี่แล้ว ป้ามีของใหม่มาให้
ไม่เอาอะครับ
ทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้น
ก็ คราวที่แล้วอะครับแล้วก็ซื้อนี้ไปแล้วก็ ทำให้เขา ใหญ่เลยครับ
ไฟฉายขยายส่วนนะเหรอ เอางี้ ป้ามีของใหม่ให้เอาไหม อันนี้เป็นไฟฉายย่อส่วนและขยายส่วนได้ด้วยในอันเดียวกัน
ก็
สนใจไหม
เท่าไหร่อะ
อันนี้ป้าไม่คิดตังค์ แต่หนูเอามาแลกคืน
โอเคเลยครับ
แลกกัน ลองดูไหม
ลองดูครับ
โอเค
ขอบคุณครับเย้
แล้วยังไงอ่ะกลับมาบอกป้าด้วยนะ
โอเคครับ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับโอเค
มาลูกเดี๋ยวไปซื้อขนมกินที่บ้านไหม
โอเคเลยครับ
อยากซื้อพริงโก้พอลลอนป๊อกกี้ M&M
โอ้หิวแล้วอะครับมาแค่คิดปะระปะระปะปะระปะ
นะ ปาราปาราปาปาราปา
ปะระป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 ะระเพ
ปาราปาปาปาราปาราพ่อขอซื้อปาร์ตี้ได้ไหมไอ้ปาปริก้า
แล้วก็ขอซื้อนี่ครับ
พ่อขอซื้อปาปริก้า ขอนี่วางเลยเต็มที่เลยครับเต็มที่
เฮ้
Pringles Hi-Fi
โอ้
เอาเลมาด้วยครับ
เย้
ว้าว
เย้
ซื้อเลสด้วยครับเลสได้เลยครับดาก้า
เย้ โอ้ mix mix
พอแล้วครับเลเดี๋ยวไปซื้ออะไรหวานๆไหมเฮ้ยดาก้าป๊อกกี้ไงอย่าลืมป๊อกกี้นะ โคลอน
โอ้
โคลอนนี่โอเค M&M's
So yes, I will take a pink one.
Take one. No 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 เอาอันเล็กดีกว่าดาก้าเพราะเดี๋ยวฟันผุไง
ครับ
M N M เฮ้ย Hershey's ด้วย
Oh my god.
High five high five
เอ้ย
เอ๊ะเดี๋ยวดาก้าเราต้องซื้อแฟบด้วยนี่เพราะต้องซักผ้าพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวพ่อขอดูแฟบแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
แล้วดาก้าก็ดูอันนี้ไปก่อนนะอย่าให้ใครหยิบไป
ครับ เฮ้ย นี่เปิดแบบไหนนะ
เฮ้ย รถเข็นทำไมมันเล็กจังอะ ดาก้า ทำไมรถเข็นมันอยู่ดีๆก็เล็กอะ เฮ้ย ดาก้าเห็นเปล่า
เด็กเขาก็งงอยู่อะครับ
ดูดิดาก้า นี่มันเลที่เราหยิบมาเมื่อกี้นี่ แล้วนี่ก็พริงโก้ เฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ย เฮ้ย มันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมีเลมีพริงโก้แล้วนี่ M&M จิ๋ว เฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ย พาปริก้าจิ๋ว ป๊อกกี้ด้วย เราจะกินอิ่มปะเนี่ยดาก้า ทำไงดีอะ
ไม่น่าเชื่อเลย นี่ยาส่วนได้จริงๆด้วย
เฮ้ย ทำไมคอมมันกลายเป็นเครื่องเล็กอะลูก แล้วก็ทำไรเปล่า
ดะก็แบบงงด้วยอะครับ
เป็นงี้ไปได้ไงอะลูก งงมากเลยอะเป็นเพราะไฟฉายมันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้อะครับ
อ๋อ
จิโอจิโอไอ้นี่คืออะไร
เฮ้ย มันคือไฟฉายขยายส่วนแน่เลย แต่เราไม่เอาแล้วนะรอบที่แล้วก็ขยายครูไปโดนทำโทษไปตั้งเดือนหนึ่ง
แต่ไฟฉายอันนี้ไม่ได้แค่ขยายได้นะ นี่ก็ย่อได้ด้วย
อย่า
ย่อย่อย่อ
เฮ้ยแต่เราไม่เชื่อหรอกขอลองหน่อยดิ
ก็ได้ เฮ้ยจักรยานเราหายไปไหน
จักรยานหายไปไหน
เฮ้ยทำไมมันเล็กจัง
ทำไมมันเล็กจัง
เฮ้ยของเธอเป็นไหมเราก็เป็นนะ
เฮ้ย มันเป็นได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้
<laughs> เฮ้ยดาก้าเราไปแกล้งคนอื่นต่อดีกว่า
โอเค
พี่ดาก้าเราไปตรงนั้นกัน
โอเค
ดาก้าเราแกล้งสาวคนนั้นกันดีกว่า
โอเค
น่าสนใจมากแค่เห็นหมานี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเหลืออันแค่นี้อ่ะแต่ทำไมเหลืออันแค่นี้ล่ะ ดูหนังสือพวกนี้สิมันเหลืออันแค่นี้เองอ่ะทำยังไงดี
ใช้แว่นขยายอ่านเลยครู
ไม่ได้เราต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหนังสือเล่มนี้
ไม่รู้อ่ะครู
เราจะทำยังไงดีอ่ะมันเกิดจากอะไร
ไม่รู้ หรือเปล่า
หรือว่าเราโดนคำสาป จะเป็นไปได้ไหม
ฝันหรือเปล่า
จะทำยังไงหรือว่าพวกเราฝันไป ก็เจ็บนี่ เอาเลยนะฮะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนประวัติของแถวยุโรปกันนะฮะเราจะเปิดคลิปหรือวิดีโอเกี่ยวกับ The Seven Wonders of World เราจะเจาะลึกไปถึงสิ่งมหัศจรรย์ของโลกทั้ง7ในยุคต่างๆนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะ What? ทำไมเหลือแค่นี้ไม่จริง อะไร มันไม่ตลกเลย หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่ให้ขำ พอได้แล้ว หยุด มันไม่ตลก ทำไมเหลือแค่นี้ ชีวิตรีโมทด้วย ทำไมเหลือแค่นี้ บอกมานะ ใครเป็นคนทำ ใคร อยู่ในนี้เป็นคนทำบอกมาซะดีๆพวกเธอใช่หรือไม่ ใครทำสิ่งนี้เกิดขึ้นมา ฉันจะลงโทษพวกเธอไปวิ่งรอบสนาม10 รอบไปเลยไป เนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะ ทีวีและรีโมทเหลืออันแค่นี้ มันจะเป็นไปได้ยังไงไม่น่าจะเกิดขึ้นในชีวิตจริง แต่มันก็เกิดขึ้นมาแล้ว
โอ้ยเหนื่อย
เฮ้ยคุยมาได้ยังไงอ่ะ
พอดีอ่ะแม่ฉันจะมาซื้อโรงเรียนอ่ะทำไมเหรอ เนี่ยน้ำโค้กฉันซื้อมาเป็นลัง เห็นไหมโค้กอ่ะแต่ฉันไม่ให้พวกนายกินหรอกนะ
ไม่แบ่งเราเหรอ
ไม่แบ่งอ่ะทำไม
อ่ะ อับดุลจัดการ
เฮ้ยมีของเล่นใหม่นะสิ จัดไป
เฮ้ย เหลือขวดเท่านี้เองเหรอ
ส่งน้ำหน้าคุณตุ้ย
หัวตัวนี้กินก็ได้ ไม่อิ่ม เหลือเงินเป็นฟอนไปซื้อใหม่ก็ได้
เฮ้ยทำไงดีอ่ะ
ก็นั่นน่ะดีสเก็ตบอร์ดเก็บเงินมาตั้งหลายปีโดนแม่ตีแน่นอน
Yeah bro เฮ้ยนั่นไงดาก้า
ไปหาดาก้ากัน
เฮ้ยดาก้าดาก้าช่วยเราหน่อยดิเราเก็บเงินมาเป็นปีแล้วกว่าจะได้จักรยานคันนี้
ดาก้าทำให้มันใหญ่ขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวลองดู
เฮ้ยดาก้าอย่าเพิ่งทำตรงนี้พวกนายไปวางไว้ตรงนั้นก่อน
ทำไมมันใหญ่ยิ่งกว่าเดิมเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปเลยไปไหน
หนึ่งสองสาม อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แต่นี่ What
มันเกิดจากอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่จริง
ก็นั่นน่ะดิจักรยานสเก็ตบอร์ด
เราเก็บเงินมาเป็นปีแล้ว เฮ้ยดาก้าช่วยเราหน่อยดิ
งั้นพวกนายเอาจักรวาล
คือใครเป็นคนฉายเมื่อกี้ เดินแล้วเสร็จมันกลายเป็นเถือ เดี๋ยวอย่างเงี้ย
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกันอยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไปออกมาลองออกมาลุยออกมาคุยทำได้เต็มใจอยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหนก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย